คนสำเร็จเขาไม่ได้รอรู้สึกดี ถ้าคุณกำลังรอให้ รู้สึกพร้อม ถึงจะเริ่มรอให้ มีกำลังใจ ถึงจะลงมือทำขอโทษนะ แต่คุณจะรอไปตลอดชีวิต เพราะความรู้สึกดีไม่เคยมาก่อนการกระทำมันจะมาหลังจากที่คุณ ลุกขึ้น และทำมันไปแล้วต่างหาก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเราต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ถึงจะเริ่มได้ไม่จริงเลย เธอรู้ไหม คนสำเร็จเขาไม่ได้รอรู้สึกดีเขา สร้างความรู้สึกดี จากการที่เขาลงมือทำแม้จะไม่อยากทำคุณเคยสังเกตไหม เวลาขี้เกียจแล้วฝืนลุกขึ้นไปออกกำลังกายตอนเริ่ม มันโคตรทรมานแต่พอทำเสร็จ คุณรู้สึกยังไง ดีใจที่ลุกขึ้นมา ภูมิใจที่ชนะตัวเองได้ นั่นแหละ ความรู้สึกดีที่ ‘แท้จริง’ มันไม่ได้มาจากการนอนเฉยๆแล้วนึกหวังให้พลังบันดาลใจตกใส่หัวมันมาหลังจากที่คุณ ลงมือแม้จะไม่อยาก แม้จะเหนื่อย แม้จะไม่มีใครเห็นแต่มันคือชัยชนะเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตคุณในระยะยาววันนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกหมดแรง ท้อขี้เกียจผมไม่ขอให้คุณลุกขึ้นมาวิ่งมาราธอนแค่ขอให้คุณทำหนึ่งอย่างเล็กๆ ตอนนี้เลยแค่ล้างจานให้เสร็จแค่เปิดคอมแล้วพิมพ์งานแค่หยิบสมุดขึ้นมาเขียนเป้าหมายหนึ่งข้อความรู้สึกดีจะตามมา เมื่อคุณลงมือและถ้าคุณทำแบบนี้ได้ทุกวัน อีกไม่กี่เดือน คุณจะกลายเป็นคนละคนกับตอนนี้เลยก็ได้จำไว้ ความรู้สึกดีไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่คือรางวัลสำหรับคนที่กล้าลุกในวันที่ใจมันอยากนอนที่สุด